สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านสมาชิกในกลุ่มในชมรมทุกท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับทัศนะนะครับมุมมองของผมครับให้ไปที่ทางด้านเยอรมันนะครับใครที่ตามผมไปทางด้านเยอรมันนี่ก็ถือว่าสดชื่นเลยทีเดียวนะครับเป็นทางด้านเยอรมันครับเจ้าภาพครับเปิดสนามครับเอาชนะทางสกอตแลนด์ครับไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับวินกันอีกแล้วครับผมโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่าใสๆเลยทีเดียวครับแบเบอร์นะครับยังไม่พอนะครับชุดโครงการสองของเรานะครับในกลุ่มในชมรมเมื่อวานก็แตกกันตัวแรกนะครับผมให้ไปที่ทางด้านรายการออสเตรเลียวิกตอเรียพรีเมียร์ลีกวันนะครับเป็นทางด้านวอลลิบี้ซิตี้เอสซีนะครับพบทางด้านคริสวิทซิตี้เอสซีนะครับผลก็จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับรองที่ทางด้านเจ้าบ้านครับรองไปครับที่ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ถือว่า win นะครับตัวที่สองครับเป็นทางด้านอาร์เจนตินาลีกาโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับเป็นทางด้านเลสคอนโดบานะครับพบทางด้าน ซี เอส พาเทนเซ่นะครับผมให้อยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอยู่ที่ rate ศูนย์จุดห้า นะครับเป็นด้านเทเลสคอนโดบาเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่า win กันไปครับใครที่อยากจะสดชื่นอย่างนี้ใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับไปที่ทางด้านชมรมของเราครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ด้านแอปเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามของผมครับวันนี้ผมหยิบยกไปลีกสวีเดนแล้วกันนะครับเป็นบอลเล็กนิดนึงนะครับเป็นทางด้านรายการครับสวีเดนซูเปอร์ริกเทนนะครับเป็นท่านเกลฟิลนะครับพบทางด้านแรสโคนานะครับคู่นี้ลงเตะในเวลาสองทุ่มบ้านเราครับก็ถือว่าไม่ดึกเลยครับผลงานนัดที่แล้วของทางด้านเกลฟิลนะครับพวกเขานี่แพ้กับทางด้านออกไกครับไปที่ศูนย์ประตูต่อสามครับในเกมเยือนนะครับขุมกำลังวันนี้ก็จะมีทางด้านนะครับอาเดลเอสควิดนะครับเรโอเอ็งลุงนะครับรวมถึงด้านจัสคอบแฮนเดรนะครับเป็นตัวประสานเกมลุกนะครับส่วนทางด้านเรสโคนานะครับในเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขาเอาชนะทางด้านเทเลบอกไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับในการนำทัพนะครับวันนี้ก็จะมีทางด้านเดวิดเอ็กวาซันนะครับอดัมอิงเนลนะครับรวมถึงทางด้านมักซ์เนสันเป็นตัวนำทัพของทีมนั่นเองนะครับผลงานนะครับ head to head นะครับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดครับเป็นทางด้านเกฟิลครับเสมอกับทางด้านเรสโคนาไปที่สามประตูต่อสามครับในส่วนของเลดกำแพงวันนี้ครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางเรสโคนาครับบุกมาต่ออยู่ที่ปอปลาตากลมนะครับมุมมองของผมครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางเกฟิลนะครับเพราะอย่างไรครับเกฟิลนะครับมีสถิติในการเล่นในบ้านที่ดีนะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับดูจากสถิตินะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแถมพวกเขาในเกมในบ้านชนะติดต่อกันถึงสามเกมติดแล้วนะครับจุดแข็งของเจ้าบ้านคือการเล่นในบ้านที่ดีนะครับแล้วก็ประกอบกับทางด้านเสียงเชียร์แฟนบอลครับวันนี้นะครับกระตุ้นพวกเขาอย่างแน่นอนครับน่าจะเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้ให้ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับหรือว่าแนวทางบอลยูโรนะครับก็ไปติดตามผมได้ครับที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเกี่ยวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับจากการวันนี้เช่นเดิมครับขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ